สวัสดีค่ะ อยู่ในเกม Line Ranger นะคะ กับ Kukku ค่ะ วันนี้จะมาเล่นตะลุยด่านต่อนะคะ ในด่านที่ 160 นะคะ หายหน้าหายตากันไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่า เล่นไม่ผ่านนะคะ <laughs> ยอมรับแบบด้านๆเลยทีเดียว <laughs> ก็เลยไม่ผ่านจริงอ่ะ มันมีชินจังอ่ะด่านเนี้ย มาดูชินจังกันค่ะ ชินจังใน Line Ranger มีเกม เอ้ย ไม่ใช่ ในเกม Line Ranger นี่มีชินจังด้วยนะ <laughs> เหมือนไหมเนี่ยตัวเนี้ยโคตรเหมือนอ่ะ คิ้วหนาโคตรๆ จะพยายามเอาเพชรให้เต็มก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพยายามเอาตัวยิงออกมาหลังจากที่เต็มแล้วนะคะ โอเคเต็มแล้ว ยิงได้ยิงไปก่อนเลยตอนนี้ ไม่ไหวก็ต้องพักค่ะ คือเรา ที่หยุดไว้ตรงนี้เพราะว่าอยากจะกำจัดตัวที่เป็น ตัวอื่นที่ไม่ใช่ชินจังอะนะ ตายไหม ตายแล้ว น้ำตาจะไหล มันไม่ออกมาอีกใช่ปะ หรือออกวะ อย่าออกเลย ให้ผ่านเถอะ อีมัดเมโลนี่ก็อึดใช่ย่อยนะเนี่ย แถมโจมตีแรงด้วยนะคะ โอเค พยายามเอาลุงออกมาให้ได้มากที่สุด เผื่อมันมีตัวอะไรตามมาอีกนะ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ นั่น นี่ไง พลทหารหน้ากากหนูออกมาแล้ว เอ้ย ชินจังออกมาอีกแล้วอ่ะ ไม่เอาดิ ไปเถอะ ไม่เอาเถอะ ไปเถอะ เออ ไปซะ ไปซะ โอเค ที่กูกดตัวโคนี่หัวกะโหลกเพราะว่ามันวิ่งเร็วกว่านะคะ เพราะว่าลุงมันช้านะ เดี๋ยวมาช่วยไม่ทัน ผ่านแล้ว 160 ค่ะ โอเค ผ่านแล้วนะสำหรับด่าน 160 นะคะ ก็สำหรับใครที่รอเล่นรอดูด่านอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าเนอะ จะพยายามอัพให้เร็วที่สุดค่ะ จริงๆตอนนี้เนี่ย จริงๆกุ๊กถึงอยู่ที่ด่าน 163 นะคะ ยังไม่ผ่านเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไงคลิปหน้าจะมาเล่นด่าน 161 ให้ได้ดูกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า